สวัสดีครับวันนี้พามาชม สมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงาครับ สร้างปีห้าหกนะครับห้าหก มีมาให้ชมอยู่สามองค์นะครับสามองค์ สมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงานะครับ คณะเก้าวัดระฆังสร้างบุญว่า เรามาชม เนื้อหาของมวลสารเลยนะครับผม เรามาชมแต่ละองค์นะครับแต่ละองค์ว่าเป็นจังไดเนื้อหามวลสารนะครับ มาชมกันใกล้ๆนะครับชมกันใกล้ๆ รุ่นนี้ก็สิมีโค้ดระฆังตอกอยู่ข้าง ข้างซ้ายข้างซ้ายองค์พระนะครับ ข้างซ้ายองค์พระ อันนี้คือเป็นตอกโคดนะครับ รุ่นแตกลายงานะครับรุ่นแตกลายงา เราก็มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สิมีตอก ประทับตา ของทางวัดนะครับของทางวัด ก็สิมีตอกทุกองค์นะครับ ส่วนการตอกก็อาจจะบ่ คือกันนะครับแล้วแต่คน ปั๊มนะครับจะปั๊มเป็นปั๊มหมึกครับปั๊มหมึก นี่ก็ที่มีตำหนิแน่จักหน่อยนะครับ องค์สวยๆครับเนื้อหาสวยงามครับ พุทธคุณก็พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ ก็ต้องไปใส่ของเก่าๆนะครับมันราคาแพงนะครับเอารุ่นนี้ครับราคาถูกๆเอา ราคาบ่แพงนะครับยังอยู่หลักร้อยนะครับ พระ ยังอยู่หลักร้อยนะครับพระดีพิธีเยี่ยมนะครับ มาชมนะครับ ส่วนกองก็สิเป็นประมาณนี้นะครับก็สิมี พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงานะครับพิธีพุทธ พิเศษนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกล้องนะครับกล้องได้มาสามองค์ครับ กับมักกับบูชามาไว้นะครับผม มักก็ชอบบูชามานะครับราคาบ่แพงครับ ขอเป็นวันละครั้งนะครับ ดีเมื่อนะครับอยู่ที่คนศรัทธานะครับ คนศรัทธา ราคาหลักร้อยก็ถ้าศรัทธาก็ดีเหมือนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่แวะเข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อครับ ขอบุญบารมีสมเด็จโต ปกปักรักษาทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ